สวัสดีค่ะ ดิฉันเรวดีวัตตานุรักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Bartercard ประเทศไทยจำกัด ดิฉันได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Bartercard ตั้งแต่ปี 2004 เป็นเวลากว่า 10 ปีในธุรกิจการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ Bartercard เริ่มต้นเมื่อปี 1991 ที่ประเทศออสเตรเลีย และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มายังนิวซีแลนด์ อังกฤษ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ไซปรัส สหรัฐอเมริกา และประเทศไทยในปี 1997 เรามองถึงการเติบโตและวิถีการดำเนินธุรกิจในโลกปัจจุบันตลอดจนอีก 5-10 ปีข้างหน้า เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่า Bartercard มีการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะยืนหยัดในการเป็นเครื่องมือการตลาดอันดับหนึ่งในการสร้างยอดขายและลดค่าใช้จ่ายให้กับธุรกิจ ความจริงที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งใน Bartercard นี่คือ community ที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการด้วยยอดธุรกรรมกว่า 60,000 ธุรกรรมต่อปี ยอดการแลกเปลี่ยนกว่าปีละ 900 ล้านบาท มีจำนวนผู้ถือบัตรกว่า 5,000 นักธุรกิจ และสมาชิกธุรกิจกว่า 3,000 ธุรกิจ นี่คือ community ที่มี dynamic สูงมาก เพราะประกอบไปด้วยเจ้าของกิจการ 100% และเป็นการแลกเปลี่ยนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยมาตลอด 17 ปีที่ผ่านมา ด้วยการที่ Bartercard ดูแลกลุ่มธุรกิจกว่า 3,000 ธุรกิจทำให้โอกาสที่ Bartercard จะทำการโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจคุณ เป็นไปได้โดยง่าย โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของบุคลากรหรืองบการตลาดทำให้ธุรกิจสามารถประหยัดเงินสดเอาไว้หมุนเวียนในธุรกิจได้อีก และแน่นอนค่ะ นี่ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
เป็นสมาชิก Bartercard มา 8 ปีแล้วครับ Bartercard สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผมนะครับ ผมสามารถลดรายจ่ายได้จากการใช้ Bartercard
ปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิก Bartercard มาทั้งหมด 9 ปี Bartercard ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับที่จะส่งเสริมให้บริษัทของผมหรือธุรกิจของท่านเนี่ยบริหารเงินสดกระแสเงินสดได้ดียิ่งขึ้น
นอกจากทำการตลาดให้กับธุรกิจคุณแล้ว Bartercard ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งคือการเป็นฝ่ายจัดซื้อให้กับธุรกิจคุณ เพื่อให้คุณสามารถซื้อสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินสด แต่เป็นการจ่ายคืนด้วยสินค้าหรือบริการของตัวเอง ซึ่งนั่นหมายถึงการได้ยอดขายเพิ่มจากกลุ่มลูกค้าใหม่อีกด้วย
เป็นสมาชิก Bartercard มาทั้งหมด 8 ปีครึ่งแล้วค่ะ
ได้ครึ่งปีแล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ
เข้าสู่ปีที่ 5 ค่ะ
2 ปีครึ่งครับผม
เข้าปีที่ 3 ค่ะ
7 ปีแล้วค่ะ 4 ปีครึ่งแล้วนะคะ
ประโยชน์ของการที่ได้เป็นสมาชิกนะคะก็คือดีกว่าที่เราคิดไว้
เพิ่มกลุ่มเป้าหมายกลุ่มฐานลูกค้าของเราได้มากขึ้น
ได้มีการแลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็มีการแนะนำสินค้าใหม่ๆ
ได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของเรา
ทำ PR ทำการตลาดโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์
เทรดบาทก็ของเราก็คือเน้นทางธุรกิจทั้งหมดแหละค่ะ
เป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยวเพื่อสนับสนุนให้กับ dealer และ reseller ของเรา
ได้ซื้อคอร์สอบรมดีๆนะคะราคาแพงๆแล้วก็วิทยากรระดับโลก สินค้าที่ตัวปาริฮัตซื้อหรือผ่านเพจของ Barter Card ก็มักจะเป็น supply ที่เป็นเกี่ยวกับของใช้ในรีสอร์ท
นะครับใช้ในการพาพนักงานไปพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งของส่วนตัวซื้อของใช้ในกิจการ
เศษบาทแลกไปกับเฟอร์นิเจอร์เพื่อเอามาตกแต่งคลินิกของเราเองนะครับและโดยส่วนตัวก็คือมีเราเอาพวกสินค้าที่เป็นเครื่องดื่มสุขภาพเนี่ยเราก็มาใช้แล้วก็เอามาให้กับทางพนักงานเราได้ใช้ด้วย
และเรายังมี Member Networking ที่จัดให้กับสมาชิกธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และนี่คือโอกาสที่ดีเยี่ยมสำหรับนักธุรกิจที่จะได้พบปะทำความรู้จักและต่อยอดธุรกิจกันได้
นอกเหนือจากการประหยัดเงินสดนะคะ ก็คือเราได้สร้าง relationship กับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ
เราได้ connection ในการตลาดมากขึ้นนะคะ
ไม่ต้องใช้เงินสดในการจองบูธ
มาช็อป barter พี่ว่ามันสบายใจกว่าเยอะเลย
ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายและลดค่าใช้จ่ายให้กับธุรกิจ เพียงคุณให้เวลาสัก 5% ของคุณ ในการให้โอกาส Barter Card เข้ามาร่วมทำงานกับคุณ แล้วคุณจะเห็นว่า Barter Card สามารถสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจคุณได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริกัญญาชัยวงศ์โรจน์นะคะ เป็น Brokerage Manager ของ Barter Card สาขาทองหล่อค่ะ ดิฉันทำงาน Barter Card มาเป็นเวลา 14 ปีแล้วค่ะ Barter Card เป็นองค์กรที่ถือว่าสุดยอดที่ดิฉันได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วย เหตุผลที่ดิฉันรักงาน trading ก็คือการได้มีโอกาสเข้าไปดีลธุรกิจกับลูกค้า และมีโอกาสสร้างทีมงาน trading ซึ่งมีส่วนผลักดันให้ Barter Card เติบโตและขยายตัว
ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจมีหน้าที่ในการ ensure ว่าคุณในฐานะลูกค้าของ Barter Card ได้รับประโยชน์สูงสุดทั้งในเรื่องของการซื้อและการขาย และนี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจาก Barter Card
BDM ของผมเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่า BDM เนี่ยจะเป็นส่วนช่วยในการโปรโมทสินค้าของผมทั้งหมดที่ผมมีนะครับ
Union Pan ถือเป็นองค์กรที่มีความเป็นมืออาชีพ และเป็นองค์กรที่มองเห็นผลประโยชน์ของระบบการแลกเปลี่ยนได้เป็นอย่างดี โดยทีมผู้บริหาร ได้สร้างนโยบายให้ทีมงานให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบ barter card ไม่น้อยไปกว่าเงินสด
ถ้ามองแล้ว ทำงานร่วมกันกับ BDM ได้ดีๆ ผมว่าจะช่วยทำให้ทุกท่านนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่อนข้างประทับใจบริษัท Barter Card มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสื่อต่างๆนะครับ ทาง Barter Card เนี่ยแทบจะทำให้ผมทุกอย่างเลยนะครับ
การบริการของ Barter Card นะครับก็ช่วยแนะนำนะครับสินค้าที่คิดว่ามีประโยชน์กับบริษัทผม
เรื่องของความสัมพันธ์ของบริษัทกับลูกค้าทำให้การเทรดแต่ละครั้งเนี่ยเรามีความสบายใจแล้วเรามีความสุขที่จะเทรด
มันช่วยประหยัดเงินสดนะฮะแล้วก็ช่วย cash flow นะที่สำคัญที่สุดคือระบบหมุนเวียนเงินสดเนี่ยให้คล่องขึ้น
ด้วยทีมงานมืออาชีพกว่า 100 คนใน 6 สาขาของ Barter Card ประเทศไทย พวกเราพร้อมที่จะต้อนรับคุณเข้าสู่ Business Network ของเราในวันนี้ค่ะ